กันมากมายเลยทีเดียวค่ะ เราไปติดตามในพื้นที่จังหวัดยะลานะ ตอนนี้ต้องบอกว่าเปิดแล้วค่ะ กับเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนครยะลา กระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในพื้นที่ค่ะ ที่สนามโรงพิธีช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ ได้จัดงานเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อยนครยะลาครั้งที่ 23 ประจำปี 2567 โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นประธาน ร่วมกับนายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา นายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญ นายกเทศมนตรีนครยะลา พร้อมด้วยส่วนราชการหน่วยงาน ตัวแทนผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารทั้งภาครัฐแล้วก็เอกชนเข้าร่วมค่ะ
ก็เป็นกิจกรรมที่อยู่ในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์พอดีเลยนะครับ เขาก็รวบรวมอาหารจานเด็ดจานอร่อยกว่า 100 ร้านค้า ให้ประชาชนได้มาเลือกชิมช็อปกันนะครับ แล้วก็ยังมีศิลปินชื่อดังมาแสดงคอนเสิร์ต มีแสงสีเสียงจัดเต็ม เพื่อสร้างความสุขความเพลิดเพลินให้กับผู้มาเที่ยวงานด้วย นอกจากนี้ยังเปิดโซน Coffee Park เอาใจคนรักกาแฟได้มาชิมกาแฟจากเมล็ดพันธุ์กาแฟหลากสไตล์ ชงดริปกันแบบฟินๆ โดยบาริสต้ามากฝีมือ รวมไปถึงผู้ที่นำนกเขาชวาเสียงมาเข้าร่วมการแข่งขัน จากพื้นที่ต่างๆ ทั้งไทยและก็รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยครับ
โดยนายพงศักดิ์ยิ่งชนเจริญค่ะ นายกเทศมนตรีนครยะลา ท่านก็บอกว่าเทศบาลนครยะลาได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและบ้านเมือง ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม การสาธารณสุข สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมมาโดยตลอด จึงมีนโยบายในการจัดโครงการเทศกาลอาหารสะอาดรสชาติอร่อยขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยการส่งเสริมการประกอบอาชีพและการท่องเที่ยวในพื้นที่สำหรับประชาชนที่สนใจชมอยู่ตอนนี้อยากจะไปเที่ยวนะคะ สามารถแวะไปชิมช็อปอิ่มอร่อยสนุก พร้อมกับเช็คอินสวนหย่อมที่สวยงามในสนามช้างเผือกค่ะ ซึ่งทางเทศบาลนครยะลาก็ได้มีการเนรมิตเอาไว้นะคะ เพื่อจัดงานเทศกาลอาหารจานเด็ด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ซึ่งงานก็เริ่มตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วก็จะมีไปจนถึงวันที่ 3 มีนาคม 2567 ก็คือวันพรุ่งนี้ละ
ครับ
ยังพอมีเวลานะคะ ไปเที่ยวงานดีๆแบบนี้กันได้ที่ยะลาค่ะ
ครับผมไปต่อกันที่การนำ